โมเมนต์พ่อจ๋าเป็นห่วงลูกจ๋าเกิดขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้น บอสนกพงศกรได้มีการโพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ทัศนศึกษา เหตุการณ์นี้บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นเลย แต่มันได้เกิดขึ้นแล้ว บอสนกก็เลยได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ ภายใต้การโพสต์ของบอสนกนี่นะคะ ลูกจ๋าอะอายสกุณาพรก็ได้แชร์โพสต์โพสต์นี้ของพ่อจ๋าออกไปพร้อมกับระบุข้อความไว้เช่นกัน ข้อความจากบอสนกที่โพสต์ไว้บอกว่าเซาพาไปเถาะ มันถึงเวลาโตมาเขาจะไปเองดอก ผมเคยได้ไปแล้ว มันก็แค่การไปเที่ยว แล้วก็ไปเสียเงิน นี่ล่ะถึงบ่อยากให้อะอายมิลินไป อะอายกลับมากะจนได้เข้าโรงพยาบาล เขาเมื่อยรถ ห่วงที่สุดคือไปนำรถ รถติดแก๊สแฮ่งคัก ชีวิตแขวนบนเส้นด้าย กลับบ้านเฮาเด้ออีหล่าบักหล้า พ่อรับบ่ได้อีหลี นี่คือข้อความจากบอสนกนะคะ ได้โพสต์ข้อความเสียใจถึงเรื่องราวและเหตุการณ์การสูญเสียจากการไปทัศนศึกษา ข้อความนี้บอสนกบอกว่าชีวิตแขวนบนเส้นด้าย พี่น้องคิดว่าจั่งใดกับเรื่องราวการไปทัศนศึกษา จริงๆหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการไปทัศนศึกษาของโรงเรียนที่ลูกหรือว่าบุตรหลานเฮาเข้าเรียนอยู่นั่นนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะบ่ทันได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนาะ ที่ผ่านมาบางท่านบ่อนุญาตให้บุตรหลานหรือว่าลูกของท่านนี่ไปเลยนะคะ อย่างเช่นแอดเองนะคะ กะบ่เคยที่จะอนุญาตให้หลาน ให้ลูกให้หลานนะคะ ไปทัศนศึกษา เพราะว่าอิหยังวะติ เฮาบ่ฮู้ว่าสิเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นนะคะ เขายังดูแลตัวเองบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าด้วยวุฒิและภาวะของเขา เขายังต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่อยู่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ การที่พาเด็กน้อยไปทัศนศึกษา แอดคิดว่ามันเป็นภาระให้กับคุณครูด้วยซ้ำไปนะคะ ที่ต้องไปรับผิดชอบดูแล ดูแลชีวิตตั้งหลายชีวิตนะคะ แล้วเหตุการณ์นี้นะคะ บอสนกบอกไว้อย่างชัดเจนว่า แล้วก็ไปเสียเงิน กะแค่การไปเที่ยว เพิ่นบ่ได้อยากให้อะอาย หรือว่ามิลินนี่ไปเลย เพิ่นว่า ขนาดอะอายไปกลับมา เมื่อยรถจนได้หามเข้าโรงพยาบาลนะคะ จากข้อความนี้นะคะพี่น้อง มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหลายเลยทีเดียว รวมถึงข้อความนี้ อะอายลูกจ๋ากะเข้ามาแชร์โพสต์นี้พร้อมกับระบุข้อความว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะคะ และหนูรู้สึกสลดหดหู่ใจ ขอให้น้องๆไปสู่สุคติ เป็นนางฟ้าและเป็นเทวดานะ หนูน้อย พูดบ่ออกเลยค่ะ จุกอก นี่คือข้อความจากอะอาย จุกอก เว้าบ่ออก ถ้าเกิดว่าคนเป็นผู้ปกครอง เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของเพิ่น สิเป็นจั่งใดความรู้สึก นี่ขนาดอะอายยังบอกว่าจุกอกนะคะ นี่คือข้อความจากอะอายที่ได้มีการแชร์โพสต์ของบอสนกออกไปนะคะพี่น้อง แล้วนะคะ เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบอกว่าเป็นวาระระดับชาติเลยเด้ เรื่องนี้ ตอนนี้ในโลกโซเชียลนะคะ ต่างพุ่งเป้ามาที่เหตุการณ์ทัศนศึกษา พุ่งเป้ามาที่ว่าเซาได้กะพอเซา ทัศนศึกษาหยุดได้กะพอหยุด มีความจำเป็นอิหยังบ่ที่ต้องไป เป็นหยังคือต้องไป เพราะว่าอิหยัง หยุดได้บ่ หลายคนบ่อยากให้มีการทัศนศึกษาด้วยซ้ำไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กะบ่ได้มองว่าการทัศนศึกษาเนี่ยมันบ่ดีดอก มันกะมีเรื่องที่ดีหลายอย่าง เฮ็ดให้เด็กได้เปิดโลกกว้าง ได้เห็นหม้องหั้นหม้องนี้ ได้เรียนรู้ นะคะ แต่ว่าถ้าเลิกได้บ่มีก็จะดีมาก อันนี้เป็นความคิดของแอด เพราะว่าแอดบ่อนุญาตให้ลูกให้หลานของแอดไปเลยนะคะ เพราะว่าเขายังดูแลตัวของเขาเองบ่ได้เลยนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ นี่คือข้อความจากบอสนกที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น พร้อมกับแสดงความห่วงใยไปถึงลูกจ๋า ลูกจ๋าของพ่อจ๋ากะได้เข้ามาแชร์โพสต์โพสต์นี้นะคะ จุกอก ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียในเทื่อนี้ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้หลายคนมีน้ำตา เพราะว่าสงสารนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดขึ้นเลย พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้ว ฝากเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ให้พิจารณาเรื่องนี้ดีๆเด้อ เอ้า มื้อนี้นี่คือเรื่องราวที่เฮานำมาเว้านะคะ อิหยังกะซ่างนะคะ สำหรับการสูญเสียในเทื่อนี้ แอดก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวแบบนี้บ่อยากให้เกิดขึ้นเลย และกะอนาคตต่อไปบ่อยากให้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น ฝากไว้ในเด้อค่ะสำหรับเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ว่ากันไปสำหรับมื้อนี้นะคะ แอดนำข่าวสารจากพ่อจ๋าที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทัศนศึกษานี้นะคะ แล้วลูกจ๋ากะเข้ามาแชร์โพสต์โพสต์นี้ออกไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบด้วยความห่วงใยของพ่อจ๋าที่เป็นห่วงลูกจ๋าสำหรับมื้อนี้กะต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ ถ้าเกิดว่าแอดเว้าผิดนะคะ หรือว่ามีข้อผิดพลาดประการใดสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ